พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่เรียกเงินเข้ากระเป๋าแบบสั้นๆ ท่องง่ายและจำง่าย หากสวดเป็นประจำทุกวัน จะมีเงินเข้ากระเป๋าจากทั่วทุกสารทิศ ผู้สวดควรมีความศรัทธาในพระคาถาที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แต่งไว้ให้ด้วยนะครับ สวดภาวนาเจริญสติ สมาธิ เมื่อมีสมาธิปัญญาย่อมเกิดขึ้นได้ พร้อมสำรวมจิต แล้วว่านะโมสามจบไปพร้อมๆกัน ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภโชคะวันตัง เอหิจงมาธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง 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 พระคาถาเรียกเงินเข้ากระเป๋าแบบสั้นๆ ท่องง่ายและจำง่าย เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่มีความศรัทธา ต้องการสวดกระชับเวลามากขึ้น สวดภาวนาทุกวันเพื่อเรียกเงินเข้ากระเป๋า จะได้ร่ำรวยร่ำรวยกันครับ